คลิปนี้ดู full sus นะฮะเดี๋ยวพาดู full sus นี่ คลินนะฮะคลิน นี่คาร์บอนเฟรมคาร์บอนด้วยนะ แมนอะไรนะ แมนทราคาร์บอนแมนทราคาร์บอนนะฮะคลินคันนี้เนาะ คลินนะ โอ้ คันนี้ทำเสร็จแล้วพร้อมขายนะฮะนี่ดูโช้คก็นะ โอ้โหโช้คน้ำมันนะเนี่ย แล้วดูนี่ ชิมาโน่ เอ็กซ์ ที อาร์ นะฮะสามใบมีสี่ใบแล้วเนี่ยนะ มันสี่ใบไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ด speed นะคันนี้ ขึ้น โอ้ยเฟรมคาร์บอนเลยนะ สวยจริง อยู่ที่ Land Bike นะฮะ สวยมาก โอ้แล้วดูนี่ อ่ะไปดูต่อหนึ่งทางนู้นทางนู้นอีกสองคัน ผมพาไปดูนะวันนี้ยุ่งหน่อยนะฮะวันนี้อ่าแคบหน่อยนะเพราะว่ามีรถมาลงนะเนี่ยรถลงแล้วก็ เต็มไปหมดเลยนะเต็มหน้าร้านอยู่ อ่ะ นี่คันนี้ Cannondale คาร์บอนอีกเออนี่ นี่นะฮะ โอ้โห Cannondale อะไรนะ ลาเว่นลาเว่นนี่ลาเว่น Cannondale ลาเว่นนะฮะ โอ้เดี๋ยวเข้าไป คันนี้มาจากไหนไม่ได้ออกไป <laughs> นี่ คันนี้ เข้าไปชมลึกๆเลยดีกว่า นี่นะ ไม่เห็น speed นะ โอ้ดุมล้อนะดูดิ Cannondale นะ Cannondale อันนี้คือ full sus นะฮะข้างหน้าก็มีโช้คนะมีโช้คอยู่ตรงคอกลางนี่นะ โช้คน้ำมันนะแล้วก็มีโช้คสปริงอยู่นี้ กลางแกนกลางแล้วก็มีตัว full sus เนี่ยช่วยลดแรงกระแทกเพียบเลยนะ จานหน้ากี่ใบเนี่ยสองใบเหรอ Cannondale ทำสองใบ สองใบเองนะที่เห็นนะจานหน้าสองใบเองนะที่มองเห็นนะ ใบที่สามไม่เห็นเนาะสองใบนะฮะ พอแล้วพอแล้ว นะ โอ้ สวยนะสวยสวย อ่ะอีกคันนึงอยู่หลังผมนี่ นะ คันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยเชอร์วิน คาร์บอนด้วยไหมเนี่ยอ่าคาร์บอนด้วย โอ้โห full sus คาร์บอนนะฮะสามคันนี้คาร์บอนหมดเลย นี่ดู เบาหวิวเลยนะ นะยกเนี่ยโอ้โห นะ ขนาดมีโช้คขนาดนี้นะโช้คสปริงนะ ข้างหน้ามีโช้คน้ำมันอย่างนี้นะฮะ นี่จานหน้าสามใบนะฮะ นะ ที่กับ เอ็กซ์ ที นะฮะ ข้างหน้าเนาะดูโอ้โหเนี่ย จุใจเลยนะใครได้ดูนะ คลิปนี้สามคันนี้ก็พอแล้วนะ สามคันนี้แล้วก็สามคันนี้ก็คุ้มแล้วนะ ได้เห็นนะฮะ Land Bike นะ แต่ว่าจะอยู่ไม่อยู่ก็ต้องโทรถามทางทาง Land Bike นะเพราะว่าบางทีกลับไปเนี่ย ของไปแล้วนะฮะของไปแล้วไปเร็วจริงๆนะลองดูนะฮะถ้าชอบนะดูซับนี่
มันมันมี ที่ต้องดูเบอร์
โอ้คันเดียวคันนู้นเด่นมาก นะ ผมว่าเด่นเป็นเห็นชัดเลยสง่าเลยเดี๋ยวมีอีกข้างในมีอีกนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ